เรื่องผีสี่ทุ่มตอนห้อง สี่ศูนย์เก้า ไม่เคยล็อก เวลาเปิดประตูห้องนี้ คุณต้องแน่ใจว่าอยากรู้จริงๆว่ามีอะไรอยู่ข้างใน กลางเมืองเชียงใหม่มีโรงแรมเก่าชื่อพราดอนเพลสที่เคยรุ่งเรืองเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ปัจจุบันเหลือเพียงนักเดินทางราคาประหยัดที่แวะเวียนมา โรงแรมสูง เจ็ด ชั้น ตั้งตระหง่านริมถนนที่รถแทบไม่ผ่านในยามค่ำคืน ห้องพักที่ถูกลืมคือห้อง สี่ศูนย์เก้า ชั้น สี่ ตรงกลางตึก ชั้น สี่ ทั้งชั้นแทบไม่มีใครกล้าเลือกพัก โดยเฉพาะห้อง สี่ศูนย์เก้า ที่แม่บ้านประจำโรงแรมเรียกกันว่า ห้องเปิดเอง เคยล็อกประตูแน่นแล้ว แต่มันก็แง้มออกเหมือนมีคนอยู่ข้างใน ป้าสุเมดประจำโรงแรม เบิร์ดยูทูบเบอร์สายล่าท้าผี รับคำท้าแฟนคลับให้ไปลองนอนห้อง สี่ศูนย์เก้า เพราะมีข่าวลือว่าเคยมีชายปริศนากระโดดตึกจากห้องนี้เมื่อ สิบ ปีก่อน คืนแรกที่เข้าพัก เบิร์ดไลฟ์สดตั้งกล้องไว้ทุกมุม และตั้งใจจะนอนแค่ครึ่งคืน ทว่าตอนตีสองตรง เขาได้ยินเสียง ก๊อก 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 เคาะสามครั้งที่ประตู ไม่มีใครอยู่หน้าห้อง เขาเปิดประตู ว่างเปล่า ปิดประตู เสียงล็อกคลิกดังขึ้นเอง กล้องจับภาพไม่ได้ แต่เสียงกลับดังชัดเจน หลังจากกลับเข้ามา เบิร์ดเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรจ้องมองจากเงามืดของมุมห้อง กล้องอินฟราเรดจับได้ว่า มีเงาร่างนั่งอยู่ที่ปลายเตียง ไม่มีหน้า ไม่มีตา แต่มีมือยื่นมาช้าๆ ใกล้เขาทีละนิด เสียงกระซิบต่ำๆ ดังขึ้นในหูฟังที่เขาเสียบไว้กับไมค์ อย่าเปิดห้อง อย่าเปิดห้อง เบิร์ดเริ่มเห็นรอยนิ้วมือบนกระจก ราวกับมีใครพยายามเขียนอะไรบางอย่าง รอยนั้นค่อยๆชัดขึ้นเป็นคำว่า ช่วยด้วย เขาเริ่มสำรวจห้องโดยรอบ และพบว่าผนังข้างเตียงมีแผ่นไม้อัดบางๆซ้อนอยู่ พอลองใช้ปลายมีดแงะ กลิ่นเหม็นสาบก็พุ่งออกมาทันที ในซอกนั้นมีชุดสูทเปื้อนเลือดพับไว้อย่างดี พร้อมกับรองเท้าหนังข้างเดียว และกระดาษแผ่นเล็กๆเขียนว่า ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจให้เธอตาย เบิร์ดกลับไปค้นข้อมูลอย่างละเอียด พบข่าวจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเมื่อ สิบ ปีก่อน มีชายชื่อคุณพัฒน์นักธุรกิจใหญ่เข้าพักที่ห้อง สี่ศูนย์เก้า แล้วตกระเบียงเสียชีวิต แต่ที่ถูกปกปิดไว้คือ ก่อนตาย เขาถูกกล่าวหาว่าฆ่าภรรยาของตนเอง แล้วอำพรางศพไว้ในห้องพัก ไม่มีใครพบศพของหญิงสาวนั้น และไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง คืนที่เบิร์ตกลับไปถ่ายทำรอบสอง เขาตัดสินใจนอนให้ครบจนถึงเช้า แต่ตีสองเสียงเคาะสามครั้งก็ดังขึ้นอีก เขาไม่เปิด แต่เสียงฝีเท้าเริ่มเดินวนอยู่รอบเตียง กล้องจับภาพได้ว่ามีรอยเปื้อนเลือดรูปเท้าผู้หญิงเดินวนรอบเตียง จากนั้นกล้องก็ดับลง เช้าวันต่อมาเบิร์ตไม่ออกจากห้อง แม่บ้านเปิดประตูเข้าไป พบเขานอนอยู่กลางห้อง สายตาเบิกโพรง และพูดซ้ำๆว่า เขาไม่ได้ฆ่าเธอ เธอต่างหากที่ฆ่าเขา จากวันนั้นถึงวันนี้ไม่มีใครกล้าเปิดห้อง สี่ศูนย์เก้า อีกเลย ประตูถูกล็อกตาย แต่ในทุกๆคืนที่ เก้า ของเดือน แม่บ้านยังคงได้ยินเสียงเคาะ ก๊อก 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 มีคนอยู่ข้างในที่ไม่เคยออกมาเลย
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ